กูมีตา เยี่ย
บางอย่างพูดไปก็ไม่มีใคร
ยังไม่มีผัวสักคงหนุ่มๆติดแจ๊
ลูกคนโตสุดชื่อเล็มเล็มปากแดงหัวชมพูสวยดูเป็นหัวแกงเสาร์อาทิตย์ก็เต็งเต็งไม่ใช่เก่งแต่ปาก
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
แม้กระเจิดก็พอจะใส่เพราะความยิ่งใหญ่มันอยู่ในเลือดสัตว์นิ่งดูตอนกูฉายกูคิวมึงหายหมดวีนตอนกู
อ่า อันนี้คือของเขาเองเลยใช่ไหมคะ หรือว่า อ่า อันนี้เขาทำให้แฟนคลับทำให้ อ๋อ เพลง เอฟ ซี อ่ะ ขึ้นต้นแปลกๆดี
อย่ามีปัญหากับโมฮอคเดี๋ยวกูขี้ภูมึงโดนน็อกจะลุกก็ได้ถึงแม้กูตายแต่ฟันมึงหงายเหมือนโปล็อกมึงพยายามที่จะพีคแบบให้กูดับจากการดับด้วยสเฟก บี เอ็ม ไอ แปดตอนกูขับก็จะลิ้นตอนกูอยู่กับพี่ดอแม่ก็ฮอตสเฟกติดมากับนุกเป็นมือขวาจากที่หมายตาม
อืม ใช่ค่ะใช่
JAK กูไม่ขายกันในแก๊งกูก็มีแต่สหายแต่ระดับอย่างพวกมึงไม่ไม่มีอยู่ในสายตา
อันนี้ตัวตัวเนื้อตัวเนื้อตัวเนื้อของไอ
ต่อยพวกลือทางแกก็ไม่ขนามือพวกกูมากันน้อยแต่ลือทางแกฟ้าพวกมึงดับไปไม่มีทางยืนลูกปืนในคอมันยังไม่ทันกลืนที่พวกมึงเคยแต่แบบศาสนาที่มันกำลังยืนและต่อให้ไฟในควันฟืนจางอัวยังเชื่อว่าแก๊งยังยืนนานชุดสุดดำนวจันทร์อังคารกูชื่ออาติคือมือขวาไอ้สัตว์อยากจะโดนบัฟหรือกระสุนซักน่าจะพี่กูโรเบิร์ตพวกมึงยังอ่อนกลับไปฝึกกันซะนะมึงอย่าหวังจะชนะเดี๋ยวพวกมึงโดนเปิดฝากเถอะพวกกากถ้ามึงอยากจะปะทะโอ้จะฟังกันก่อนพวกปากจากคณะไอ้สัตว์แล้วก็จำไว้ให้ดีมันก็คงจะไม่มีถ้ามึงหวังจะชนะ
มีความเป็นจีนเนาะมันมีความเป็นจีนในเพลงก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของอาตี๋ อืม อืม อ่ะอันนี้อันนี้ทำนองแปลกอยู่ ไอตัวอันนี้เขาแปลกอยู่ ดูเป็นเอกลักษณ์ในในเขาเรียกอะไรเหมือนทำเพลงมาแบบเออเหมาะ
ว่าเป็นคนจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองแฟมแต่อัวยังไม่มีแฟนแต่มีลูกสาวสามคงอีสวยทั้งหมกอีหนูหน้ายงยังไม่มีผัวสักคงหนุ่มๆติดแจ๊
เฮ้ย
ลูกคนโตสุดชื่อเล็มเล็มปากแดงหัวชมพูสวยดูเป็นหัวแกงเสาร์อาทิตย์ก็เต็งเต็งไม่ใช่เก่งแต่ปากฉลามแทงมึงเต็มเต็มจะมาจีบก็ระวังหน่อยเดี๋ยวอาจจะเซเซส่วนคนกลางชื่อฟ้าใจอีอาจจะกวนนิดหน่อยและดื้อไปบ้างแต่น่ารักกว่าใครและหน้าไหนมาทำไม่ดีว่าจะจัดการให้ไวโดยที่ไม่สนว่ามึงเป็นใครอ้อคนสุดท้ายน้องเล็กชิมุมินลูกรักนุบนับน่ารักจริงๆเลยนับโอ้ยใจปะปาละลายเป็นน้ำใจบางใจฟูที่สุดเป็นล้านคงไม่ให้จีบผู้ชายคนไหนที่เข้ามาเดี๋ยวได้ถีบเอียวเป็นเด็กตัวเล็กนุบนิบน่ารักยังไม่ถึงยี่สิบอ้ออัวไม่ให้จีบและอัวมีน้องที่ล่วงสาบางถึงมังกวงติงแต่รักมังมากสารเลือมังกรไหลอยู่ในกายอัวไม่เมวางให้ใครมาข้ามแค่ผู้สีสูตรที่ใส่กับเมืองที่คลองใครๆก็คงจะรู้ดีราชาสูตรขาวในวอซิตี้อาเฉินดูไว้ไอ้น้องพี่
เฮ้ย เจ๋งว่ะ เชื่อ มาไงวะ อ่ะเนี่ย ความแปลก ที่มันดูน่าสนใจดูดิ เฮ้ยชอบอ่ะชอบอ่ะ เจ๋งว่ะ สุดสุดสุด Rebirth ทีวีไลฟ์อันนี้ดีชอบมาก อืม เฮ้ย โคตรดีอ่ะแบบว่าเออ feel แบบเพลงทำมาเพื่อเขาเลยอ่ะ
อย่ามีปัญหากับโมฮอคเดี๋ยวกูขี้ภูมึงโดนน็อกจะลุกก็ได้ถึงแม้กูตายแต่ฟันมึงหงายเหมือนโปล็อก
เอาว่ะ เฮ้ย ดี ดีเลย อันไหนอีกอ่ะ ฟังของลุงหน่อย อันนี้ป่ะคะ อันนี้ของลุงแม่ฟังแล้วนะ วันนั้นฟังกันแล้วนะ ของลุงใช่ไหม เราฟังกันแล้วเนาะ ลุงแม็กไม่เคยแพ้ใครนอกจากขนมปังประกบกัน
บรรจุกระสุนลงใส่ในแม่ก็ความใจลงใส่ในใจความยิ่งใหญ่มันอยู่ในเลือดตอนกูได้เคลื่อนมาอยู่ในแก๊งอะจากยศของจ่าสุเฮดกูพาเพื่อนๆมาอยู่ในแรงกูคือแทนจากล่าสุเพชรทำพวกมึงเลือกมาอยู่ในแก๊งแล้วความใจมันก็อยู่ในเลือด skill มันก็อยู่ในเชือดไอสัตว์นำแก๊งลงในสนามพวกมึงยังหมาอยู่ภายในเชือกตอนที่กูมาการแค่สามไอสัตว์เจอมึงแค่หาวลุงแม็กกระเจิดก็พอจะใส่เพราะความยิ่งใหญ่มันอยู่ในเลือดสัตว์นิ่งดูตอนกูฉายกูคิวมึงหายหมดวีนตอนกูแพ้กูกับสหายแจ็คกี้กูฉายหมดตีมเจออาติมือร้ายมือขวาต่อพวกมึงหงายหมดซีแล้วความจะใจไม่ต้องสอกขยายเดี๋ยวมึงได้หายหมดทีมแต่ละด่านที่กูผ่านไปกับแก๊งก็จะผ่านคำดูถูกแต่ไอสัตว์นั่นแหละสิ่งที่กูเจอมึงก็ดูกว่าจะจบ
อัว อัวมีคงจริงหากินอยู่ในเมืองแฟม อุ๊ย
ดี เอ็ม เอช กับเจ็ดบาทกูกูเกมนั่นแหละสิ่งที่กูเชิงโถยเย็ดแม่มึงก็ดูดิว่าใครที่คุมเกมมาตั้งสองปีกว่าพวกที่แม่งเจ๋งๆมันยังมาขอกูลีกไอสัตว์แต่มึงก็รู้ดิว่าทางมันของปีศาจสัตว์เย็ดแม่ในตอนที่เลือดมันตกตะกอนกระสุนมันเตรียมสลายเข้าไปขยายที่อกละตอนแล้วใครที่แม่งกระหายแล้วพยายามจะฉายโจแชมป์แล้วใครเอาลงกูไปเต็มที่หายรับรองมึงหายหมดแก๊งโดนกูยิงกลางอากาศ
ของเซิร์กเหรอคะ แป๊บนึงนะคะ
ควยพวกมึงล่วงลางอนาถแก๊งกูมีน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมจะพังงานสัตว์มีแค่หมัดปากกับปืนที่กูไล่อยากจะวัดกูสักหมัดหรือน้ำหนักที่กูไฟแม่งมีแต่คนที่อยากจะเจอขอร้องน้องๆมึงอย่าละเมอสตรงสติมึงอาจจะเบอร์อาสาสิกูทำมึงเคสเออเลอร์อีกหน้าไหนไม่เสนอเข้ามาเดี๋ยวมึงเจอเจเบอร์เกอร์มึงก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่กูเจอมาจากเจอคนจากกูก็เดินมาปลอมตัวไม่รู้ไม่ได้ด้วยสิ่งที่กูแอบเพราะกูมีปฏิเสธจากที่เธอทางไอ้พวกที่โดนกูตอบมันก็กลายเป็นเด็กที่แค้นโอเคหลังจากที่ทุกกูกบฏก็กลายเป็นเหล็กที่แท้
อยากใช้แบบไหนเลือกเอาเลยนะ อ๋อเลือกใช้แมปได้เลย เลิศเลิศ ปูอัดไม่ใช่ปูโยโย่
แล้วไม่ว่าใครหน้าไหนอ่ะก็อย่ามาขึ้นรถกู แต่ถ้ามึงอยากมีปัญหาไอ้สัตว์ นี่ไงสูตรดำหนามก๊อฟ
ตู้โทรศัพท์งานดำใหม่หน้าตาประมาณนี้หาจุดกันนะเฉพาะในตัวเมือง
บ้านกูเยี่ยความใจมันก็อยู่ในเลือด skill มันก็อยู่ในเชือดไอสัตว์นำแก๊งลงในสนามพวกมึงยังหมาอยู่ภายในเชือกไอตอนที่กูมาการแค่สามไอสัตว์เจอมึงแค่หาวลุงแม็กกระเจิดก็พอจะใส่เพราะความยิ่งใหญ่มันอยู่ในเลือดความใจมันก็อยู่ในเลือด
ตู้โทรศัพท์งานดำว่า เชี่ย
skill มันก็อยู่ในเชือดไอสัตว์นำแก๊งลงในสนามพวกมึงยังหมาอยู่ภายในเชือกไอตอนที่กูมาการแค่สามไอสัตว์เจอมึงแค่หาวลุงแม็กกระเจิดก็พอจะใส่เพราะความยิ่งใหญ่มันอยู่ในเลือดสัตว์นิ่งดูตอนกูฉายกูคิวมึงหายหมดวีนตอนกูแพ้กูกับสหายแจ็คกี้กูฉายหมดตีมเจออาติมือร้ายมือขวาต่อพวกมึงหงายหมดซีแล้วความจะเจ็บไม่ต้องสอกขยายเดี๋ยวมึงได้หายหมดทีม
จะเปิดแล้วมั้งเนี่ยอันนี้คือยังไงอะไอพีเขาจะเป็นยังไงวะเนี่ย มันมันเป็นต้องมันต้องมันต้องมันไอ launcher อะไรใหม่หรือเปล่า อ่ะอ่ะ ของเซิร์กเหรอคะ เซิร์กนี่เป็นของคนนี้ปะ ทำไมอายอ่ะฟังของเซิร์กกันเหรอซูก้าเซิร์ก ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนนี้ไม่มี มันเขาเขาคือมันมีชื่อเพลงไหมคะหรือยังไง คือช่องเขาเลยเหรอคะหรือว่ายังไงอ่ะนี่ไงนี่ ใช่ไหมใช่ไหมคะ ใช่ปะ อันนี้ใช่ปะ ลองฟังไหมครับพี่ อันนี้หรือเปล่าคะ อันนี้หนูฟังแล้วนะอยากฟังใหม่เหรอ อ๋อเพลงนี้ หนูฟังอ่ะหนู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 น่าจะฟังแค่ครั้งสองครั้งมั้งหนูขอฟังใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เมืองเปิดกี่โมงแล้วครับ
ใช่ มันไม่มีใครรับรู้ได้ใช้ชีวิตไปวันๆเป็นประจำวันในขณะที่พวกมึงไปโรงเรียนแต่ว่ากูไม่ เพราะว่าตอนนั้นกูกำลังทำชีวิตของกูให้ดูง่ายไปเตะบอลไปเล่นเกมกูแม่งไม่ตั้งใจเรียนกูเป็นคนที่ไม่เอาไหนและไม่ค่อยตั้งใจเพียรแค่ออกเดินตามความฝันเป็นคนยึดมั่นใจเดียวให้ hater พวกแม่งได้รู้กันซะบ้างว่าใครเลียวกูเริ่มต้นสตรีมเมอร์ไม่สนใจมีคนล้อไม่สนก็คือไม่สนจริงๆไม่มีหรอกคนง้อกูต้องการทำชีวิตให้เหมือนภาพฝันที่กูบรรจงย้อมกูเลยคิดว่าความสำเร็จไม่ใช่รางวัลของคนท้อกูเลยสู้ต่อเพื่อลบคำดูถูกกี่อุปสรรคกูบูต่อ
เมืองเขาบอกว่าเปิดทุ่มหนึ่งอะค่ะตอนนี้คือเหมือนเขาน่าจะรอเนี่ยคนน่าจะรอกันหน้าดิดแล้วแหละว่ารอเขาเปิด รอรอให้เขาประกาศเปิดแล้วค่ะ รอรอ อันนี้คือเหมือนเขาเล่าประวัติ เลย ใช่ไหมเพลงเนี้ยจำได้ มันแทบจะเป็นเขาบอกว่าเป็นเพลงของ
และกูกัดฟันกูเปิดตากูสู้หมอกชีวิตกูผ่านอะไรมาบ้างพวกมึงไม่มีทางรู้หรอกเพราะฉะนั้นก็เงียบไปถึงแม้พวกมึงไม่เงียบกูก็จะปล่อยผ่านและเรื่องไม่ดีกูตัดทิ้งกูมารับบุญและปล่อยบาปตั้งใจทำงานเก็บเงินมาถมทุนชีวิตต้องสมดุลกูเลือกอย่างต้องปล่อยอย่างไปพร้อมความเมาที่ปล่อย
เขาเรียกอะไรนะเป็นเพลงที่ ให้กำลังใจสตรีมเมอร์ในตอนนี้ได้เลยนะ ใช่ไหม
บางอย่างพูดไปก็
สาด Yeah.
อ๋อพอท่อนฮุกก็คือจำได้เลย
ไม่มีใครเข้าใจ เก็บไว้จนคิดคนเดียวมันเศร้า ใจ ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเท่าไรใครมันจะ
ใช่คนน่าจะจ่อรอเข้าเยอะกันเลยค่ะ
รู้ ใครมันจะรู้
เงิน ก้อนแรกให้แม่และครอบครัว เดินมาด้วยตัวเองด้วยสองขา ชีวิตกูผ่านข้าวก็จะตบด้วยของหวาน กูมองดูนาฬิกาตอนนี้ตีหนึ่งสองสามนี่มันไม่ใช่เวลานอน กูทำเพื่อครอบครัวนี่มันไม่ใช่เวลายอม ขอบคุณพวกชาวใจประชากร ถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมในวันนี้และในตอนนี้อยู่บนเขาเส้นทางของกูมึงคิดว่าง่ายอะกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เปิดคอมนั่งสร้างรายได้นะ
ดูดิค่อยๆโอ๊ย ต้มจืด
ถ้ากูมีกินพี่น้องกูต้องมีตาม ไม่ต้องมาบอกกับหูว่าใครไม่ดีกูมีตา เยี่ย
บางอย่างพูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจ เก็บไว้จนคิดคนเดียวมันเศร้า ใจ ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเท่าไรใคร
มันจะรู้ ใครมันจะรู้
อ่าและสิ่งที่สวยงามที่สุดก็เริ่มขึ้น นั่งนับดาวบนฟ้าที่มันกำลังจะเริ่มมืด เราสองคนคุยกันทั้งวันทั้งคืนถึงเรื่องลูก จะทำยังไงบอกใจให้เริ่มสู้ กูเลยต้องดูแม่ดูยายเป็นตัวอย่าง เมื่อก่อนกูเคยเกเรกูเป็นนักเลงเป็นตัวกลาง ตอนนี้กูตั้งเป้าหมายสุดท้ายเอาไว้ แค่อยากอยู่กับครอบครัว คนมองกูเป็นดาวที่สูงที่สุด แต่กูก็ยังกินข้าวที่หุงที่สุก
ยอมรับเลยนะเพลงนี้เป็นเพลงความหมายที่แบบอืม
ใช่ว่าสิ่งที่กูได้มาจะมาจากฟงจากฝาที่สุ่ม ชีวิตกูแข็งแรงมาได้จากอุปสรรคและหนามที่ขู่
และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกจะเล่าออกมาตัวน้อยที่รักที่สุดคือลูกคนแรกกำลังมีน้องคนเล็กที่เขานั้นอยู่ในท้อง แม่ อีกไม่นานเราคงได้อยู่กันพร้อมหน้าและความสุขมันลอยเข้ามาล้อมบ้านและในตอนนี้ใครที่กำลังเริ่มพ่นคุณคิดซะว่าชีวิตมันสีที่กำลังเริ่ม
ลูคัสเหรอ
พ่นวันหน้าเป็นดินเป็นดาวแต่จงจำไว้อย่าลืมในวันที่คุณนั้นเริ่มต้น
พี่เลิฟ เพลงเป็นห่วง ฝีมือของพี่เอสมาก คนอะไรนะผมก็มีเพลงที่ทำกับเพื่อนนะคะฝากฟังหน่อยได้ไหมครับ Walk in the City สวัสดีค่ะพี่ต๋องสวัสดีค่ะโอ้โหบอทโหดจังเออเฉยเลย อัปเดตเยอะจัดโกบอกเซอร์ไพรส์จัดดูหน้าดิ เออ นี่อะไรนะคะ ซู